ใส่น้ำแข็งให้กิน
ไม่เคย
กินน้ำแข็งนะครับ
เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ
ใส่น้ำแข็งให้กินนะครับ เอาพีเอสกิน เอาพีเอสกินต่อกันแล้ว เอาทำไมอ่ะ
กินกินกิน
นี่นะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรกินกันนะครับ มานั่งแบ่งปันกันกินอยู่ตรงนี้นะครับ ถุงไม่รู้ว่าพี่ทหารไทยให้ขนมอะไรกินครับ ขอแล้วครับ กินบ้างขอ เห็นแล้วสงสารครับ เด็กๆ มีแต่รุ่น เดียวกันครับ แบ่งปันกันกินครับ อ๋อ ไปแล้วครับ แล้ว มาแล้วครับ ได้น้ำอัดลมขวดหนึ่ง แบ่งกันกินครับ กลับไปกลับมาครับ ไม่พอกันกินครับ หนึ่งขวด เป็นไงบ้างครับช่างยุทธ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ วิ่งตามเลย เต็มเลย
เสียวแต่มันวิ่งตามหลังอะ กลัวบันไดหล่นนะ โอ้
อันตรายอยู่
โก้ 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 เนี่ยนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ ส่วนมากจะเป็นเด็กน้อยครับ วิ่งตาม นะครับ วันนี้ดีหน่อยแดดไม่ค่อยร้อนครับแดดไม่ออกครับวันนี้ นะจะคุยกับ เด็กๆครับ มาก็มาขอขนมขอน้ำครับ ให้ไปก็ไม่พอสักทีครับ มีตลอดเส้นทางเลยครับเด็กๆนี่จ่าต้นนะครับ ต้น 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 ฮะ อะไรนะ
น้ำ water
Water น้ำให้ทุกคนไม่ได้ครับ จนเหลือตอนนี้คนละขวดแล้วครับ หมดแล้ว ให้ไปก็ไม่มีครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ไปแล้วนะจนนี้ก็ให้ไปแล้ว โคลอ๋อน้ำดื่มเขาเรียกว่าโคล อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ
โค้กหรือเปล่าโค้ก โร
โคล
โร โร โร
อ๋อน้ำดื่มเรียกโร
เขาเรียกว่าเธอจริง อ๋อเขาหัวเราะไอบอกว่าถือ มีไหมหมดยัง
ฝั่งนู้น
Water you
ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือนคอกวัวครับ
follow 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 ไอเนี่ย ไอเนี่ย จะพูดยังไงวะ
คุยกับเขารู้เรื่อง
Water อ่ะ you ต้อง run
ดัน
follow
กันเขา
แมคโคร
ให้ไปโคคุณหา
เออไม่ใช่ มันอยู่รถแมคโครพี่จะพูดว่าไงวะ
อ๋อ
เออ
ได้ไก่มาจากไหนอ้อเนี่ย น่าจะแบบเดินทางเข้าเมืองมั้งครับ บิสกิตบิสกิต
เอ็กมีวิกฤตป่ะ
ให้เดี๋ยวมันก็มามุงตรงนี้ มัน
ไอเนี่ย
กลัวครับเวลาเราขยับรถเนี่ย
โอเค
กลัวว่าอยู่หลังรถเนี่ยเรามองไม่เห็นรถมันใหญ่ครับ ถ้าเราให้คนหนึ่งปุ๊บมันจะมุงมาเลยครับ ต้องแอบให้ครับ
โนวิกฤต ไม่มีเลยวิกฤต
อากาศดีครับวันนี้
อ๋อเอออ๋อ
โคลโคล นี่นะครับ เที่ยงแล้วนะครับ นี่จะเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งครับ ที่เขาอยู่ตรงเนี้ย เขากำลังทำแป้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรอจ่ายุทธ ไปดู ยุทธ ไปดิ ทำอะไร เราเอาขนมไปให้เด็กๆนะครับ
เอาขนมมา นี่นะครับมาดูเขากำลัง
เหมือนเขาทำกับข้าว
น่าจะทำกับข้าว ทำต้มทำอะไรทำแป้งป่ะ เดี๋ยวครับมีคนนี้ครับ เลย ไป
นี่น่าจะเป็นครอบครัวของเขานะ
ใช่ใช่ใช่น่าเป็นครอบครัว
อยู่ด้วยกัน อันนี้ ไว้
อีด เขากำลังจะทำแป้งนะครับน่าจะเป็นแป้งนะ
น่าจะเป็นแป้งนะ
เป็นแป้งเป็นแป้ง
อยู่ข้างนะครับ
เป็นชุมชนของเรา
มาดูครับ
เอ้าทำไมแปลกว่าทำไมมีแต่สาว
อันนี้มาจากข้าวไอ้นั่นที่เป็นต้นน่ะเป็นข้าวไรอ่ะ อ่า
ๆแล้วมา มีแต่น่าจะเป็นผู้หญิงหมดหรือเปล่า
ผู้หญิงเนาะ ผู้ชายเขาน่าจะไปเลี้ยงวัวไปเอาวัวไปปล่อยอะไรเงี้ยนะ
อันนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ เขาทำกับข้าวอย่างนี้ แต่สาวๆกันทั้งนั้นนะ
ไม่รู้ว่าจะถ่ายไทยหรือเป็น
ถ่ายไหมนะถ่ายดิ
อืม
เอามาแค่นี้เด็กขนม
หมดแล้ว
นู่น
ขนมหมด
ในรถกู
มีไหม
นี่นะครับข้าวเขา แม่บ้านเขาทำกับข้าว <laughs> เนี่ย เป็นครอบครัวของเขานะครับ แต่ยุทธกำลังไปเอาขนมมาเพิ่มนะครับ อ๋อ ไหน อ๋อจะเป็นแป้งนะครับแป้งเขาต้มกิน <laughs> กูด <laughs> สาวๆนะครับทำกับข้าว โอ้ เดี๋ยวจะยุทธเดินไปเอาขนมอยู่ครับ เดี๋ยวก็มาแล้วครับเอาขนมมาให้เด็กๆครับ นี่น่าจะเป็น แม่บ้านของเขาพ่อบ้านน่าจะไปเลี้ยงวัว ทำกับข้าวรอ ไม่รู้ว่ากินข้าวกับอะไรนะพี่เวส เขามีแกงมีอะไรไหม
เหมือนที่ปลูกเป็นต้นอ่ะไอเขาเรียกอะไรนะไอ ข้าวนั้น
โอ้หม้อใหญ่เงินนะกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใส่น้ำแข็งให้กิน
มันไม่เคย
กินน้ำแข็งนะครับ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
ใส่น้ำแข็งให้กินนะครับ เอาพีเอสกิน
สดชื่น
เอาพีเอสกินต่อมาแล้ว
ว้า
เอาทำไมอ่ะ
กิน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  คู่ เฮ้ย water นี่ water ไอ
เอามันยื่นให้พี่แล้วกินดิโอ้เสียน้ำใจอ่ะ
ไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบกระปุกมันอยู่
สดชื่นสดชื่น
คู่
<laughs>
ไม่ชอบน้ำเย็นนี่ นี่ไม่ชอบ
แสดงว่าไม่ชอบน้ำเย็นนะ
เอออันนี้จิตใจอ่ะ
แจ๋ว
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
ดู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 ดิเนี่ยยิงไอ้เนี่ย
ให้มันกินดูสิของพี่อ่ะ
ใช่ นายก็งงเลย
เดี๋ยวพี่เนี่ย
เนี่ย นี่นะครับน้องๆน่าจะไม่เคยเจอครับน้ำแข็งอ่ะ เติมน้ำอีกเติมน้ำอีก
Water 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 งงไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินเลย
<laughs> ไอซ์คูล ติดใจแล้วมั้ยเนี่ยติดใจแล้ว <laughs> จะป่วยลูกเขาไหมเนี่ย <laughs>
เหมือนรู้มุมกล้อง
สวัสดี แม่เอา บองปะโอน กบกบ คะเนีย โอเค <laughs> เราจะสอนพูดเขมรแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ สปีกสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 โอเค